ກຳລັງເດີນທາງເດີພີ່ນ້ອງ เดินทางสิไปเวียงจันทน์เนาะ นั่งรถอยู่ บขส. อุดร ไปเวียงจันทน์เนาะพี่น้อง ค่ารถก็ประมาณเท่าใด คนละประมาณ 80 บาทนี่แหละพี่น้อง ไปเวียงจันทน์เนาะ ตอนนี้กำลังนั่งรถอยู่พี่น้อง สิไปเวียงจันทน์เนาะจ้า บรรยากาศอยู่ในรถทัวร์เด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ข้ามด่านแล้วเนาะจ้า ตอนนี้เฮาก็อยู่ด่านหนองคายเด้อทุกคน นี่นะคะ ถึงด่านไทยแล้ว ด่านหนองคายพี่น้อง นี่เฮากำลังสิมาขึ้นรถ ขึ้นรถทัวร์ไปเวียงจันทน์ต่อ นี่จ้า เดินทางกันทุกคน นี่เราก็กำลังนั่งรถข้ามแม่น้ำโขง อยู่ที่จังหวัดหนองคาย ไปเวียงจันทน์เด้อพี่น้อง กว้างใหญ่ขนาดเลยเนาะ ເຖິງຝັ່ງລາວແລ້ວ ຮອດວຽງຈັນແລ້ວເດີ ເຫັນບໍ່ທຸງລາວ? ເຖິງວຽງຈັນແລ້ວ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍເຖິງຝັ່ງວຽງຈັນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກຳລັງຊິລົງໄປຈ້ຳບັດຢູ່ດ່ານວຽງຈັນ. ถึงแล้วด่านเวียงจันทน์ทุกคน เอาง่ายๆ คือตอนนี้เฮาฮอดเวียงจันทน์แล้วนะทุกคน นี่ เป็น บขส. ที่เวียงจันทน์นะคะทุกคน ຮູ້ສຶກວ່າງຽບໆເດີ ຄົນຄືບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດເນາະ. ໂອ້ ອັນນີ້ເປັນບັນຍາກາດຢູ່ດ່ານວຽງຈັນເດີພີ່ນ້ອງ. ໄປ ດຽວເຮົາໄປຈ້ຳບັດນຳກັນ.
อันนี้คือบรรยากาศอยู่ด่านนะคะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่นครหลวงเวียงจันทน์ ตอนนี้เราก็จ้ำพาสปอร์ตผ่านด่านแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในด่านเด้อพี่น้องเด้อ ด่านเวียงจันทน์นะคะ พี่น้อง จ้ำพาสปอร์ตอยู่ด่านเวียงจันทน์นะ บ่ได้เสียจักบาทเนาะ แต่ถ้าน้ำข้ามไปทางมุกดาหาร ข้ามฝั่งลาวสะหวันนะเขตเสีย200เลยพี่น้อง 200นะคะค่าจ้ำบัตร แต่ว่าอยู่ไอ้สะหวัน เอ้ย อยู่เวียงจันทน์นี่ก็ ดี ดีอีกแบบหนึ่งเนาะ บ่ได้เสียจักบาทเลยพี่น้องเอ้ย เตรียมตัวเดินทางออกไปเวียงจันทน์ต่อพี่น้อง บรรยากาศเด้อพี่น้อง เข้ามาในเวียงจันทน์แล้ว ถนนหนทางเนาะ เจริญเด้เวียงจันทน์นี่พี่น้อง ตอนนี้เราก็ฮอดคิวรถเวียงจันทน์แล้วเนาะพี่น้อง โอ้โห ฮอดแล้ว ฮอดคิวรถเวียงจันทน์แล้ว คนหลายหลาย รถ
ไปทางไหน สามล้อ
โอ้ คักขนาดเลยพี่น้อง นี่นะท่านผู้ชม เราออกมาหลัง โอ้โห ดูดิ สามล้อเต็มเลย แต่สักกะแลบอะพี่น้อง หลังจากที่แบบเฮาบ่ได้มาเวียงจันทน์ประมาณ 2 ปีเนาะทุกคน ว้า พี่น้องเอ้ย นี่ ฮัลโหล ฝรั่งก็มานะทุกคน ว้า ตอนนี้เฮาก็สิย่าง ไปหา ข้าวจี่ ข้าวจี่เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวจี่ใหญ่ นี่ ขนมข้าวต้มก็ได้ โอ้โห ทุกคนดูสิครับ อันนี้น่าจะเป็น คอนโดนะพี่น้อง เฮากำลังสิย่างไปห้าง
เมเจอร์นี่
ห้างเมเจอร์
เมเจอร์
โอ้
เมเจอร์ ไปเมเจอร์เนี่ย
ค่ะ
กาแฟหรือว่ากินข้าว ไปตั้งหลัก
โอ้ จะไป ตั้งหลักที่เมเจอร์ก่อนนะคะ อันนี้เป็นซิตเลอร์อยู่เวียงจันทน์เด้อพี่น้อง เป็นเท่าไหร่ก็ทั้งเบิด 79,000 กีบ ก็ประมาณ 100 ละ ห้างที่เปิดใหม่นะพี่น้อง เมื่อกี้นี้ยามไปเข้าห้องน้ำมาเนาะ นี่ดูสิคะทุกคน เงียบหงอยมากเลย บ่มีคนย่างเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นร้านชาบูพี่น้อง ร้านชาบูอยู่เวียงจันทน์ ขอบใจชาบู นี่ ลาว ลาวจีนแม่นบ่ทุกคน นู่น นี่ตู้ ATM ก็มีนะคะทุกคน มีร้านขายไอติมนำเนาะพี่น้อง ไอศครีมไข่มุก 17,000 กีบ ก็ประมาณเกือบ 40 บาทเนาะทุกคน นี่ ราคาก็สิเป็นประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปนั่งก่อนเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวสิไปไสต่อก็ต้องติดตามเบิ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือเมื่อยหลาย หานั่งพักผ่อนก่อน มีลิฟต์นำเด้อทุกคน เรากำลังนั่งรถสามล้อไปบ่อนพัก รถสักกะแลบ พี่น้องจ๋า ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ อันนี้เป็นที่พักนะคะที่อยู่เวียงจันทน์นะคะพี่น้อง ราคาคืนหนึ่ง 2,000 บาทนะคะ ประมาณล้านซาวเด้อค่ะพี่น้อง ล้านซาวเนาะ ประมาณ ถ้าไล่เป็นเงินกีบก็ประมาณล้านสอง ล้านสามแสนนี่แหละพี่น้อง นี่นะคะ จักหน่อยว่าสิลงไปเดินริมโขงเนาะพี่น้องเนาะ เพลียมากเลยทุกคนตอนนี้นะคะ สบายดียามแลงพี่น้อง พามาย่างตลาด ตลาดริมโขงเนาะ ตลาดขายเสื้อผ้าพี่น้อง คนหลายหลาย กระเป๋าสวยๆ นี่ มีแต่ใบงามๆ พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง กระเป๋ามีแต่ใบสวยๆ ทั้งนั้นเลย แม่ค้าก็งามเด้ แม่ค้าลาวเนาะ น่าฮัก น่าฮักหลายเด้อ นี่ทุกคนเสื้อผ้า เสื้อแขนยาว กระเป๋า
ถ้าเราไปรักเขาอะทำไงอะไม่ได้ใช่ป่ะ ฮะ
นี่เป็นชุดนอนเนาะพี่น้อง กางเกงมีแต่ตัวงามๆ โอ้ นักท่องเที่ยวก็หลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ฝรั่งก็มีอยู่
Let me know if you got to because I will do my
กางเกงงามๆ สิย่างไปทางพู้นพี่น้อง ไปหาบ่อนกินข้าวเนาะ นี่เป็นร้านขายเสื้อแขนยาว เสื้อผ้ามีแต่ตัวงามๆ เด้พี่น้อง ของขายเยอะแยะมาก ຮ້ານເສື້ອເດັກນ້ອຍເນາະ ຮ້ານຜ້າຖົງ ຮ້ານສິ້ນໄໝລາວ ຜືນລະ 99,000 ກີບ.
이거 한국 귤이랑 똑같더라고요. 아, 그래요? 맛 한번 보세요. 아, ແຊບ 까오리
ຮ້ານນ້ຳປັ່ນ ห้องน้ำก็มี <laughs> ฝรั่งเปรูมาเที่ยวพี่น้อง ຄັນຍ່າງໄປໃກ້ໆສຽງເພງນີ້ຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອງຂາຍຫຼາຍແຮງເດ້ພີ່ນ້ອງ ເສື້ອຜ້າມີໂຕງາມໆເນາະ ກະໂປງກະເປົາກໍລາຄາບໍ່ແພງເດ້ພີ່ນ້ອງ. ตอนนี้สนใจกระเป๋าใบนี้นะทุกคน รู้ไหมใบนี้เท่าไหร่ 380,000 ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 600 600 เมื่อไหร่จะว่าเมื่อกี้นี่นะ 650 บาทพี่น้อง งามเนาะ ฝรั่งซื้อกระเป๋า พี่น้อง ขายเลขสุ่มสรุป เนี่ยมันจะมีแม่ค้ามานั่งขายเลขจั่งซี้เนาะ ข้างทางทุกคน หนึ่งสองก็สามนะคะ ก็จะมีแบบคนมาวิ่งแบบนี้นะคะทุกคน โอ้โห แบบสวยงามมากแฮงพี่น้องบรรยากาศยามตอนแลง คนมาวิ่งออกกำลังกายเยอะเลยนะคะ ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยคนแฮ่งสิหลายกว่านี้พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ อันนี้ก็คือน่าจะ ถ้ารถนี่คือสิแบบบ่ได้วิ่งเลยพี่น้องมีแต่คนเนาะ ใหญ่มากทุกคน นี่พี่น้องเห็นบ่สัญลักษณ์ธงลาว โอ้บรรยากาศดีดีทุกคน มีหมากตะลูดนำเนาะ บุญช่วงเรือ ท่าวัดจันทน์ แต่ว่าบุญช่วงเรือน่ะผ่านไปแล้วทุกคน โอ้โห จะเป็นแบบนี้เนาะก็จะแบบให้เรานั่งสินะพี่น้อง จะมีของเล่นแนมไปก็จะเป็นฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้อพู้ โอ้มีรถซิ่งนำ บรรยากาศริมโขงดีเดะพี่น้อง ว้าว นั่งรถพาชมความเจริญ ในเมืองเวียงจันทน์พี่น้อง นี่แท็กซี่ แท็กซี่ก็มี แท็กซี่เวียงจันทน์หรูนะ หรู โอ้ ยามกลางคืนเด้นี่พี่น้อง นั่งสามล้อ ชมเมืองเวียงจันทน์เนาะ ผับ น่าจะเป็นผับ ก็จะมืดๆ หน่อยนะคะท่านผู้ชม <laughs> บ่มีไฟ <laughs> โอ้โห อันนี้ปั๊มน้ำมันพี่น้อง หรูมากเลย โอ้โห ปั๊มน้ำมันอยู่ลาวเด้นี่ โอ้โห